เท่านี้เราทำธุรกิจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีเงินทุกคนมีความสุขแล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เราเริ่มติดแทร็กครับ ติดกับดักของเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จ คือเราต้องทำให้มันสำเร็จขึ้นเรื่อยๆ นะครับเหมือนนี้ที่เป็น physical นี้มันตอบโจทย์ไปหมดแล้ว นะครับแล้วก็เอาเรื่องของชื่อเสียงเอาเรื่องของอะไรขึ้นมานะครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง นะครับ เรายึดติดกับมันมาก นะครับทำให้คนรอบข้างทำให้เวลเราลดลงทำให้คนรอบข้างเราไม่มีความสุข นะครับ ไป force เขา นะครับ ไป บังคับเพื่อให้ธุรกิจไปต่อให้ได้ เพราะว่าเราสร้างมากับมือ นะ แล้วเราก็ไม่รู้จะออกยังไงเนาะ เพราะว่าเรารักกับมันอะเราก็ทำจนเรื่อยๆ แต่ว่าเราก็บังคับให้รุ่นหลานเข้ามาทำนะรุ่นลูกขึ้นมา เพราะเราไม่อยากให้ธุรกิจเรา ล้ม ในเวลาที่เราไม่อยู่ แต่ก็ไม่ปล่อยมือให้เขาด้วย นะครับ หรือแม้กระทั่งถึงจุดที่ต้องปล่อยมือแล้วก็ไม่ปล่อย เพราะปล่อยไม่เป็น คิดไม่ออกว่าตัวเองปล่อยแล้วจะเกิดอะไรขึ้น